แท็กซี่ดีแท็กซี่ไลน์ครับผม
เฮ้ยพี่แม่ผมแม่ผมยังไม่ขึ้นมาเลยพอหันมองลงไปข้างล่างมากันจิวิ่ง ไอ้น้องเหี้ย
มาแหลงภาษาพี่น้องป .สี่ ด้วยกันกับสติ๊กเกอร์ไลน์พี่น้องป .สี่ เข้าไลน์แล้ว search พี่น้องป .สี่ ภาษาอังกฤษได้เลย มาใช้กันเยอะๆนะ
บอยเล่าเรื่องวินร้ายไปแล้วน้องบอยมีวินดี
อ่า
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 เมื่อก่อนตอนที่ทำงานประจำก็เรียกมอเตอร์ไซค์อ่ะผ่านแอปพลิเคชันอันเนี้ยทุกวันเหมือนกันแล้วน้องบอยจะเจอพี่คนหนึ่งอ่ะถ้าสมมุติว่าวันไหนที่เรียกตอนประมาณสิบโมงจะเจอพี่คนนี้ทุกครั้งเลยแล้วเขาจะเป็นคนที่ใจดีมากแบบพอลงจากคอนโดมาก็จะอ้าวน้องเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ
อืม
<laughs> ขึ้นเลยขึ้นเลยเขาเป็นคนขับรถดีมากขับเร็วแต่ว่าขับแบบปลอดภัยเนอะปะจนมีวันหนึ่งตรงหน้าที่ทำงาน
อืมอืม
มีพลิกผันด้วยเหรอเรื่องนี้
อ่ะ ตรงหน้าที่ทำงานอ่ะมันจะมีที่กลับรถแล้วอยู่ดีๆ
อืม
อย่าบอกนะ
ช่วงหนึ่งอ่ะ
อืมให้ลงฟังเลย
ไม่ไม่ไม่
<laughs> โยนเหรียญ
แล้วอยู่ดีๆช่วงหนึ่งอ่ะเขาก็ไม่ให้กลับรถขึ้นมาแล้วพี่คนนี้เขาไม่ได้มาบ่อยคือมันเหมือนมันกั้นแบบกั้นดูไม่ออกอ่ะว่าว่ามึงไม่ให้ไปอ่ะ
อืม
อ่า
อืม
เออแล้วพี่คนนี้เขาก็กลับรถพอกลับรถมีมีตำรวจคนหนึ่งตะโกนมาไอ้เหี้ยมึงทำอะไร
อ่า
กลับรถครับ แล้วเขาบอกว่าพวกมึงอ่ะเอาแต่กลับรถอย่างเงี้ยน้องบอยก็เลยตะโกนมาใครจะรู้ไม่ให้กลับกันอย่างเงี้ยกูก็อยู่ทีมพี่เขาเจอกันเป็นสิบครั้งแล้วเลยตำรวจก็ว่า
เออ
เอออย่าทำอีก ว่ากูสู้
โอเคนี่คือตำรวจดีตำรวจร้าย
มอไซค์มอไซค์
อะไร มอไซค์
อ่ะของของบ้างบ้าง
อ่ะดีไหม
วินมอไซค์เหมือนกัน
ดีไหม
ดี
โอเค
ตอนนั้นต้องไปทำงานที่ออฟฟิศตรงสาทร
อืมอืม อืม
ปกติอาจจะนั่งเป็นแบบวินหน้าคอนโดอะไรแบบเนี้ยว่าอยากอุดหนุนเออชอบช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็
เออแต่ว่าก็คิดอย่างนี้จริงๆถ้าเกิดมันไม่ได้อะไรมากก็อยากจะอุดหนุนคนตรงนั้น
เอออ่ะก็ขึ้นคันคันนี้ปกติก็ขึ้นทุกวันนะตรงเนี้ยแต่ว่าคนเนี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเออแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ขึ้นแล้วนั้นใส่กระโปรงก็เลยต้องนั่งแบบนั่งข้างๆ
อืม
นางผู้หญิงเออ
อ่ะนึกออกไหมเอออย่างเงี้ยสมมตินี่เป็นวินก็ต้องนั่งเป็นรถแบบรถเท่ๆเลยนะแบบ พี ซี เอ็กซ์
เออเออ
อืม
อ่า
เออรถคันใหญ่
นั่งสบาย
คันใหญ่
เออ
ลำโพงลำโพงสองตัวใหญ่ๆเลย เปิดเพลงเปิดเพลง เธอเหนื่อย
คนเข้าทาน
มองทั้งซอย
แล้วบนเมีย
เธอเหนื่อยไหม อาชิบหายแต่ก็เออน่ารักดี หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไอจีวันนี้ผัวมาส่ง
น้องวายขอสั้นๆ
อ่า
เวลาเราเรียกจากแอปพลิเคชันนะแล้วเวลาสมมติลงมาใช่ป่ะแล้วเราบอกเขาว่าไปช่องนนทรีป่ะคะว่าใช่ครับอะไรเงี้ยแล้วขึ้นไปอะแล้วมันมีสองคันอะจริงๆน้องวายคืออีกคันหนึ่งแต่ทั้งคู่ไปช่องนนทรีเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ตรงที่แบบเดินทางออกมาแล้วแต่สุดท้ายเขาก็ไปส่งถึงที่เพราะอีกคันอะ
ก็ไปใกล้ๆกัน
ก็ไปช่องนนทรีเหมือนกัน
อ๋อ ก็เคยนั่งมอไซค์ของ Grab ไปแถวแถวพระรามเก้าคือคนที่ทำแอปพวกนี้มันจะมีทั้งคนที่ไม่ได้มีอาชีพอื่นแล้วมาทำกับคนที่ทำอันเนี้ยเป็นแบบสนุกสนุกอ่ะเออก็ได้เจอคนที่แบบว่าเป็นวิศวะเออเป็นวิศวะแล้วก็ผมชอบขี่มอไซค์เล่น
อ๋อ
เออก็ผมผมชอบขี่มอไซค์เล่นแล้วแบบตอนเย็นผมไม่รู้ทำอะไรผมก็ขี่รถเล่น
อ๋อ
เออได้แล้วก็รับคนมาผมก็ได้เงินด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ขี่รถเล่นเขาก็แบบก็คุยกันผมว่าคุณทำอะไรผมทำอะไรก็นั่งคุยกันแล้วพอผ่านพระรามเก้าเนี่ยแถวนี้คุณเคยเที่ยวแถวนี้ไหม
อ่า
อย่าบอกว่าเลี้ยวเข้าไปอ่ะ
ก็ ก็บอกผมผมไม่ผมไม่เคยเที่ยวอ่าวอบนวดเลยครับอ๋อจริงเหรออะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ขี่ไปแล้วรีวิว <laughs> ผ่านที่ไหนอ่ะก็รีวิวที่นั่นให้ฟังอันนี้มันก็เป็นอย่างนี้มันต้องมาแบบประมาณแบบบ่ายๆหน่อยอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยรู้รู้ความทางของแต่ละที่ด้วย
แต่ไม่ได้คุยกันด้วยเสียงหื่นถือนะ
เออ
คุยแบบรีวิวจริงจังเลยนะเออแล้วที่นี่ก็อย่างงู้นที่นี่ก็อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยผมก็ชอบขี่รถเล่น กูว่าไม่ใช่ กูว่ามึงไม่ได้แค่ชอบขี่รถกูว่ามึงรู้เยอะไปหน่อยแล้วโอเค
โอเค
เป็นแกร็บดี
โอเค
เออ
อันนี้เป็นก็เป็นตัวอย่างเพราะเพราะว่า Grab Food เข้าเราบ่อย
อืม
เออเผื่อเป็น Grab Bike อะไรบ้างก็อ่ะ
อ่าเดี๋ยวไปเล่าบนมอไซค์
อันนี้แกร็บดี
เออ
เออมันเกิดขึ้นตอนที่แบบว่าคุยกับคนคนหนึ่งอยู่
อืม
เออตอนนั้นบอยก็ไปตีแบด <laughs> เขาก็พิมพ์มาหาบอยว่าแบบเออคิดถึง
อ่า
เออแล้วก็ช่วงนั้นคือบอยตีเสร็จพอดีเว้ยกำลังจะกลับบอยก็กำลังยืดอยู่ในหัวบอยก็คือแบบอ่ะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวต้องเรียกแกร็บกลับ
อ่า
อืม
แล้วเขาก็พิมพ์มาคิดถึงตั้งไว้อย่างเงี้ยแล้วบอยก็หยิบมือถือขึ้นมาเออว่ะในหัวก็คือแบบคิดถึงเหมือนกันตอนนั้นก็เรียกแกร็บไปด้วยแต่คิดถึงเหมือนกันคิดถึงไหมคิดถึงเหมือนกันพิมพ์กดส่งปั๊บไอพี่แก๊ป
อ่า
ไอ้สัตว์
ไม่บอกคิดถึงเขาซะแล้ว
พอพิมพ์เลยอุ้ยไอ้เหี้ยแก๊ป
ไม่ได้ด่านะ
เออ
อุทาน
ไม่ได้ด่าตัวเองไอ้เหี้ยกูส่งให้แก๊ปแล้วก็พิมพ์ไปเขาขอโทษทีครับพี่ส่งผิดคน ก็เสร็จก็เดินออกไปหาเขาอายชิบหายพี่ผมขอโทษนะเมื่อกี้ผมส่งผิดคนเขาบอกอ๋อมีส่งมาอย่างเงี้ยเยอะ เคยมีคนมาขอไลน์ผมด้วย เล่ายาวเลยคราวนี้โคตรอายเลยอายจริงอ่ะว่ายืนอยู่นานก็จะออกไปอ่ะว่าพี่ไม่อายชิบหาย
พิมพ์มาไลน์มาแล้วว่าบอกว่ากูไปบอกคิดถึงแก๊ปแล้วแก๊ปมาแล้วว่าพิมพ์กลับไปควาย บอกชอบเขาเฉยยังไม่เคยเจอหน้ากันแท้ๆเขาอะอะไร อะไรของเขา
คิดถึงเหมือนกัน
ของก็เป็นปัญหาการขึ้นรถเหมือนเดิม มันก็ขึ้นยากใช่ป่ะแล้วพอขึ้นรถไปแล้วก็อ้วนใช่ป่ะ
อืม
พอก็ขึ้นไปก็นั่งแล้วอะพอขึ้นไปมันมันต้องมันต้องมันต้องขึ้นไปยืนบนอีแท่นนั้นก่อนใช่ป่ะแล้วถึงจะขึ้นไปใช่ป่ะแล้วพอก็นั่งลงมาปัง
อ่าอ่า
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ตดเหรอ
แล้วพี่เขาว่าเฮ้ย ยางแตกก็เปล่าน้อง เฮ้ยแตกไหมพี่ แล้วก็เฮ้ยไม่แตกนะเดี๋ยวอะไรวะแล้วก็ กางเกงขาดเท่านี้ ขาดแบบโศกนาฏกรรมอ่ะ นี่กางเกงขาดอ่ะ คือมันขาดบ่อยเว้ยแต่ว่ามีอีกอันหนึ่งที่จำได้ก็คือพอกางเกงมันขาดแล้วมันถึงบ้านแล้วใช่ป่ะแล้วก็พี่ เดี๋ยวผมจะต้องลงไปจ่ายเงินเดี๋ยวผมไปหยิบเงินในบ้านผมไม่ไม่มีไม่มีเงินเงินไม่พอเออก็ลงมา ชุดนักศึกษาจำได้นะชุดนักศึกษาชุดนักศึกษาแต่กางเกงขายาวก็ลงมาแล้วก็เอาหนังสือชีตชีตเรียน
อ่ะปิดไว้
ปิดตูดไว้ก็พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาพี่แล้วก็แล้วก็ถอยเลยเลย ไอ้เหี้ยกว่าเดิม โอเควินไลน์
กางเกงลาย
เอาจริงๆนะอันนี้ขอพูดแบบไม่มีสปอนเซอร์เลยนะตั้งแต่ก็เจอกางเกง Uniqlo คือก็เป็นเด็กอ้วนอ้วนตั้งแต่เป็นอสุจิ <laughs> อ้วนมาทั้งชีวิตอะคืออ้วนมาตลอดกางเกงขาดทุกตัวและ
ใช่เพราะกางเกงนอนอ่ะจะมีรูสองข้างตัวเดียว <laughs> ตรงตรงเป้าอ่ะ
กางเกงก็ขาดทุกตัวแล้วพอมาเจอกางเกง Uniqlo ปัญหานี้จบ
เออเออ
ไม่เคยมีปัญหานี้อีกเลยถ้าเกิด Uniqlo เข้าเนี่ยเรา
เออก็จะใส่ให้ดู
เราจะบรรยายให้มากกว่านี้
เดี๋ยวมาลองรีวิวเลยให้ฉีกขาองศาว่างไปเรื่อยๆว่าจะขาดตอนไหน
Uniqlo ดี
ไม่หลาย
ไม่ไร
ของเจ๊สองแถวเป็นเรื่องสองแถว
อืม อืม
ตอนนั้นก็นั่งนั่งรถไปทำงานตอนขากลับอ่ะก็คือมันจะนั่งแท็กซี่ไม่ได้เพราะว่ารถมันแบบติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยตายด้วย
สองคนนั้นสนใจตบยุง
อีไปล้างก่อนนะ
อ่ะเล่าต่อเลย
อ่ะ
เออเล่า
อ่ะ
เออ
ไปเลย
มันไม่ต้องมีไฟก็ได้
อ่ะ
เออ
อ่ะก็นั่งสองแถวจะกลับเออ
เออ นั่งสองแถวจะกลับ
ใช่แล้วปกติเรานั่งสองแถวแล้วนั่งข้างหลังนึกออกไหมแต่วันนั้นน่ะข้างหลังมันเต็มเออมันไม่เหลือที่แล้ว
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยแบบอ่ะ ก็เลยอ่ะนั่งข้างหน้าแล้วกันพอนั่งข้างหน้าก็คือนึกออกไหมมีพี่คนขับแล้วก็เงิน
อย่าบอกว่าคุณ
เงิน
รับบท
เมียคนขับ
เมีย เมียอีกแล้ว
เจอเดือนไปเหมือนกัน
เมียคนแบบเออ
ทรงเดียวกันเปิดเพลงดังๆแล้วก็นั่งตรงนี้แล้วแบบมันก็มีจอดหลายสถานีอะนึกออกไหมตอนแรกเราก็แบบเอาเลยจ้าเอาเลยจ้าทำกันเองอะไรเงี้ยแปดบาทอะไรเงี้ยหลังๆเขาก็ทุกคนคือยื่นให้น้องปาล์ม
เออ
คือมึงไม่ต้องยื่นเงินให้กูกูแค่นั่งมึงยื่นนี่เลยหลังๆก็เลยอ่ะรับรับไปหยิบทอนรับหยิบทอนแล้วพอตอนลงอ่ะเขาก็ยื่นให้น้องปาล์มนึกออกไหมกูกูต้องลงอ่ะลงไม่ได้กูเก็บให้หมดก่อนเก็บพี่ไปก่อนนะคะอ่ะลง
น้องไปอะเกลียดสิ่งนี้มากเลยเวลาขึ้นรถตู้ไปเรียนที่มหาลัยอะคนที่ได้นั่งหน้าสุดแม่งต้องเป็นคนนับเหรียญเว้ยทุกครั้งอะแล้วกูไม่อยากนับอะแล้วแบบเคยมีครั้งหนึ่งแบบขาดสามสิบสองบาททำไงวะไอ้เหี้ยแบบพี่คะขาดสามสิบสองบาทอ้าวใครยังไม่จ่ายครับค่ารถยังไม่จ่ายอ้าวคืนคืนอ้าวไว้ก็ต้อง
เออ
เอาใหม่
เก็บเออเริ่มใหม่ไอ้
จริงเหรอ
เออ
เหี้ยทำเหมือนเดิมจนกว่าจะครบ
ให้กูสกอตจัมป์ดีกว่า
ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบหลับอยู่ลืมจ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
เออมันก็เลยมีระบบคืนมาเออ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นวิธีที่เจ๋งดีนะเป็นระบบที่แบบไว้ใจกันสูง
เกลียดกัน ป่ะ
แล้วคนขับมีไม้หน้าสามอยู่
ไม่แล้วคนขับบางทีนั้นแบบอ่ะไม่ครบผมจอดนะ
เองอ่ะ
เออไม่ไม่ครบผมไม่ไปนะอ้าวเอายังไงอย่างเงี้ยก็ต้องทุกคนต้องช่วยกันตามหาว่า
ถูก
เอามองอัส
ใครไม่จ่าย
แล้วมันไม่ใช่การแบบตะโกนว่าแบบอ่าใครใครแต่มันเป็นการส่งสายตาแบบ ใจ
แก อย่าให้ฉันรู้
กูเห็นนะไอ้สัตว์
แล้วคนนับอะส่วนใหญ่ที่เห็นอะก็จะเป็นแบบธรรมะแมงนึกออกไหม ขาดห้าบาทพี่
แล้วมันเคยเจอครั้งหนึ่งแม่งแบบใส่แบงค์ห้าร้อยมาแล้วกูต้องทอนได้อีกอ่ะแล้วกูก็เก่งเหลือเกินเรื่องนับเลขอ่ะสี่ร้อยสี่ร้อยเท่าไหร่
เอา
แอบกดเครื่องคิดเลย พี่ต้องทอนตังค์อ่านไม่ออกคนขับ
ผมว่าเป็นเรื่องตั้งแต่สมัยเด็กแล้วเมื่อก่อนแบบว่าไม่ได้มีเงินเยอะเวลาเราจะขึ้นกรุงเทพทีนึงเราก็ต้องขึ้นรถทัวร์
อืม
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็ขึ้นมามีปอยแล้วก็มีน้องสาวคนเล็กแล้วก็มีหม่าม้าแล้วคือรถทัวร์เนี่ยพอมันไปถึงครึ่งทางไม่รู้ครึ่งทางหรืออะไรเขาจะจอดให้ลงไปกินข้าวตอนกลางคืนอ่ะ
ชุมพรชุมพร
มีเจ๊ด้วยมีเจ๊
มีเจ๊บางเหรอพอเขาไปถึงช่วงนั้นแล้วอะช่วงที่เขาจะจอดให้ลงไปกินข้าวมาก็หันมาถามทุกคนว่าเอ้ยจะกินข้าวไหมหิวไหมเออจะเอาอะไรไหมทุกคนก็ตอบว่าไม่กินแต่ว่าจำไม่ได้ว่ามีเจ๊บางจำได้ว่ามีปอยกับจิ๋ว
เจ๊จำได้ว่าเจ๊มีส่วนในการแบบตะโกนอะไรประมาณนี้
โอเคโอเคถ้างั้นอยู่ด้วยถ้างั้นอยู่ด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กูไม่อยู่ แต่ว่าจาก trailer จาก teaser หนังมันน่าสนใจมากเลยนะมันเป็นเรื่องของการนั่งรถทัวร์เฉยๆดิมีซีนตะโกนด้วยเหรอ
เป็นดูปูซาน
มี
ทัวร์ดูปูซาน
มาก็หันมาถามทุกคนว่าเออหิวไหมจะกินอะไรไหมทุกคนก็ไม่จะเข้าห้องน้ำไหมไม่ส่ายหน้าทุกคนโดยเฉพาะน้องหนูคนนี้ เออแล้วเสร็จพอรถกำลังจะใกล้ไปแล้วเขาจะจอดไว้แค่ครึ่งชั่วโมงเว้ยพอรถใกล้จะออกแล้วเสือกมีเด็กคนหนึ่งปวดเยี่ยวขึ้นมา แล้วก็เสือกหิวขึ้นมาจะกินขนมมาแบบรักลูกมากก็เลยอ๋อโอเคเดี๋ยวมาพาจิ๋วลงไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปซื้อขนม พอมากับจิ๋วลงไปปั๊บ รถออก ไอ้น้องเฮีย แล้วบอยอ่ะตอนนั้นบอยแบบว่าเก้าขวบแบบจำได้เลยก็ตะโกนเนี่ยเจ๊ปาเนี่ยเฮ้ยให้พี่แม่ผมแม่ผมยังไม่ขึ้นมาเลยผมจำได้ว่าบอยวิ่งไปข้างหน้าเลยแล้วเขาบอกเอาเอาเอาหลองคิดว่าครบแล้วเอาจอดจอดเป็นคุณป้าบอกคุณลุงจอดจอดจอดอ่ะจอดเสร็จบอยหันมองลงไปข้างล่างมากับจิ๋ววิ่ง
เออ
วิ่งชิวจิ๋ว
กูยังจำภาพที่กูวิ่งตามเลยกูว่ายังเล็กอยู่อะแล้วมาก็จูง
จำได้ภาพในหัวคือเป็นปอยอะแบบเหมือนแม่แบบว่าไม่ได้เจอกันอีกแล้วชาติเนี้ยแบบพี่ แม่โอ้
แล้วไปจำได้เลยว่าไอ้เหี้ยฉากนั้นแม่งเศร้าสัตว์ตังค์ก็ไม่ค่อยมีก็มาขึ้นรถอะไรเงี้ยเหี้ยแม่ทิ้งแม่กูน้องกูก็เสือกหิว
อ่ะโอเค
จบแล้วโอเค
รถทัวร์
ทัวร์ดี
สวัสดีแต่ว่าไม่ได้นับคน
ก็เป็นคนที่เกลียดการนั่งสองแถวตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะก็รู้สึกว่าแรงโน้มถ่วงกับด้านของเก้าอี้มันไม่ควรเป็นรถ
เออ
แนวนี้
สาธารณะเออมันไม่ควรเป็นแนวนี้อ่ะถ้าเรานั่งหันไปทางเดียวกับรถอ่ะรถไปอ่ะเราก็จะติดเบาะมันก็จะสบายอ่ะรถเบรกอ่ะมันก็นิดหน่อยใช่ป่ะแต่อันเนี้ยอ่ะรถไป รถจอด
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนที่ยืนก็อย่างเงี้ย
เออแล้วคนที่ยืนก็มันก็ไม่ได้สรีระคนอีกอะแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างหลังตรงนั้นอีกก็ดูอันตรายแต่ครั้งสุดท้ายที่กอแตกหักกับสองแถวมันคือการที่ทุกคนอะขึ้นไปหมดแล้วแล้วมันก็เหลือแค่ไอ้ตรงที่เราคิดว่ามันอันตรายตรงยืนตรงนั้นอะแล้วกระจกหลังอะของคนขับมันก็มองไม่เห็นอยู่เลยใช่ป่ะก็มีเด็กอ้วนมหนึ่งคนหนึ่งอะ
อืม อ่า
ที่ยังขึ้นไปไม่เสร็จเลยอะจับอันนี้เอาไว้อะแล้วก็ขึ้นไปข้างหนึ่งแล้วไปเลย แล้วขา
คือว่าแมน
ขายังยังไม่ขึ้นมาเลยไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ถูกเว้ยแล้วแม่งก็ไปแล้วไปเลยอะแล้วก็เองมา ไถไปเลย
พี่ไปผมก็ไป
ไถไถไถไป
สเก็ตบอร์ด
แล้วก็เหมือนมีคนบอกให้จอดเลยอะไรก็เออก็ก็ขึ้นไป
แป๊บนึงไอเด็กอ้วนมหนึ่งคือกอ
เออ แล้วแบบอายมากตอนนั้น
สเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดกับรถแดงไอ้เหี้ย
อายมากเพื่อนเห็นเพื่อนก็แบบ
อ๋อ เพื่อนก็เฮีย
ยังไงยังไง อีกเรื่องหนึ่งอ่ะเป็นเรื่องของรถเมล์วันนั้นฝนตกก็ก็ขึ้นไปนั่งข้างหน้าสุดอันนี้นี่คือรถเมล์นี่คือข้างหน้ารถใช่ป่ะมันจะมีพี่คนขับอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะมีลานที่มันเป็นเกียร์ที่มันเป็นแท่งอะไรไม่รู้อ่ะ
เออเออเออนึกออก
อ่า
แล้วมันก็จะมีเก้าอี้เริ่มตั้งแต่ตรง
อ่า
เออ
ตรงหน้า
นั่นแรกสุดเลยอ่ะเออก็ก็นั่งอยู่ตรงนี้เลยซึ่งมันจะหันหน้าเข้าไปหาพี่คนขับแต่พี่คนขับก็นั่งหันไปทางจิ๋วเงี้ยก็ก็นั่งหันไปทางนี้ใช่ป่ะเออรถนี่คือหัวรถเมล์ใช่ป่ะแล้วรถก็ติดมากพี่คนขับนี่ก็เป็นทรงแบบโอ้ยโอ้ยแบบ
อ่า เออ
ไม่ไม่พอใจอะไรทั้งอย่างแบบเปลี่ยนเกียร์ก็เปลี่ยนใหญ่
รถติดด้วย
เออ
แล้วรถก็ติดฝนตกสักพักพี่คนขับนี่นั่งนั่งอยู่ขับอยู่แล้วพอรถจอดปุ๊บหันหน้ามามองก็เงี้ยหน้ามองแบบ มองแบบมองจ้องเลยแล้วแล้วก็ก็ <laughs> แล้วก็ขับพอมันกระดึกนึงก็ขับออกไปอีกว่าเอออาเอออาขับขับออกไปแล้วก็พอกำลังจะได้ไปจังหวะไหนไม่รู้อยู่ๆก็หันมามองหน้าก็อีกหันมองแบบ <laughs> กอก็ อ๋อเล่นเล่นมือถือไปแล้วก็ก็พี่พี่มองมองมีอะไรไหมครับ
อืม
พี่ดูกระจกพี่ดูกระจก ตำแหน่งก็มันคือกระจก
ข้าง
กระจกข้างเฮ้ยไอ้ก็พูดสิกูนึกว่าจะต่อยกับกูอยู่แล้ว
ก็พอเขาบอกว่ามองกระจกก็เลยไง
ก็ อ๋อ ครับครับ
ก็ก็เล่าเรื่องนั้นดีที่ที่เอออาม่าที่อยู่บนรถเมล์
เอามาอะ
ไอ้วัดไตรมิตรกำลังจะกลับบ้านก็ยืนรอแท็กซี่แล้วมันมีรถเมล์มาพอดีแล้วก็ยืนอยู่กับมาม้ามาม้าเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ชาวจีนที่ชอบเหลือเกินกับการที่มีอาม่าชาวจีนมาหาเรื่องอ่ะมามามาหาเรื่องมาแบบอะไรก็ไม่รู้อะมาแบบวอแวกับมาม้าเออก็ก็ยืนอยู่กับม้าอยู่ริมถนนแล้วอยู่ๆก็มีรถเมล์มาจอดเอียม่านี่ก็นี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นหน้าต่างรถเมล์ใช่ป่ะเอียม่านี่ก็นั่งเกาะอย่างนี้
มามองมาอะไรอย่างเงี้ย
เกาะอยู่ท่านี้แล้วก็มองมองมองเหยียดเลยมองเหยียดลงมาเลยเออ
ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
มองม้า
อืมมองมองมองอยู่เงี้ย แล้วมาก็
หลบตา
หลบตาแล้วรถมันก็จอดนานมากเออมันก็ไม่ไปสักทีแต่อีม่าอาม่านี่ก็แบบมองไม่หยุดเลยอ่ะเออแล้วม้าก็ปอนปอน อาม่านี่มองหน้าม้าใหญ่เลยอ่ะ
เออ
เออแล้วก็ก็ เออวะมองม้าจริงด้วย
มองแบบเซ็งมองแบบ
มองเออมองแบบหน้าแบบเออมองจ้องเออแล้วกอก็ไม่รู้ทำไงกอก็กอก็มองหน้าเขาแล้วก็
มองจ้อง
<laughs> ยิ้มยัดยิ้มยัดเอายิ้มยัดเข้าไปเลยแล้วกอก็สวัสดีครับไปไหนครับ แล้วเขาแล้วเขาก็เหมือนแบบ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
บักเลียบักเลีย
เออมาเรียมาเรียอ๋ออ๋ออย่าไปที่นี่เออแล้วก็อ่ะแล้วแล้วไปไหน แล้วก็ยิ้มที่
สรุปก็คือไม่มีอะไรก็คือทักทายกันไม่ได้รู้จักอะไร
เออก็ เออก็ว่าเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยว่าหน้าเขามันเป็นอย่างนั้น
เออ
แล้วเขาอาจจะมองด้วยแบบว่าคนนี้น่าคุ้น
เออ
แล้วก็
แต่ว่าไม่รู้ตัวว่าเขากำลังมองแบบ แบบนี้อยู่
แล้วเขากับพี่ขับรถเมล์ใครมองนานกว่า
พี่ขับรถเมล์ พี่ขับรถเมล์มองแล้วมองแบบหงุดหงิดอ่ะ
เขามองทุกวิเลย
เออมองตลอดเลยเดี๋ยวก็หันมาเดี๋ยวก็หันมา
เขาก็ต้องมองตลอดเลยเพราะเขามองกระจก
อ่าและนี่ก็คือคมนาคมดีคมนาคมร้าย ใครที่มีเรื่องอะไรแบบนี้ก็เม้นมาได้
ชอบอ่านคอมเมนต์นะบางทีเล่ามาได้
เออชอบอ่านคอมเมนต์
เออ
แต่หลังๆคอมเมนต์ก็ไม่ค่อยมี
ก็คอมเมนต์เข้ามานะคะอยากอ่านเราอ่านโอเคส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
อืม กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะครับ
ไปแชร์ได้แชร์แชร์ได้แชร์แชร์ได้แชร์แชร์แชร์ได้แชร์แชร์ได้
แจ๋ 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 แจ๋
แชร์ได้แชร์แชร์
แจ๋
อุ้ย
ปาดเปรียว
ปาดเปรียว เปรียวซ่า
เปรี้ยวซ่า เปิดหน้า
เปิดหน้า
ปังปัง
ปังปัง ปอตีปังปัง
ปอสี่ปังปัง
ไม่ได้หลอกด่าเลย